คาถาสวดอัญเชิญสรรเสริญองค์พญาครุฑตั้งนะโมสามจบแล้วว่าครุปิจกิติมันตังมะอาอุโอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะเจริญนะมั่นคงนะได้ทรัพย์นะเมตตาอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติอภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดองค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโหนตุ ขอให้ท่านนั้นจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติโภคสมบัติปัญญาสมบัติบริวารสมบัติมีกิจการเจริญรุ่งเรืองเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ